สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่สิรินะคะ วันนี้ครัวพี่สิรินะคะ ก็จะพามาเลาะ มาเลาะสวนก่อนนะคะ ก่อนเข้าครัวเรามาเก็บผักก่อนนะคะ ค่ะ นี่จะพาเพื่อนๆมาเลาะเก็บกะเพรากับพริกนะนี่เป็นพริก เป็นต้นพริกนะคะ นี่พริกกะเหรี่ยง นี่เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อนๆเผ็ดมากนะคะ คนที่ทำคลิป แซ่บซีดเผ็ดๆนี่ต้องพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงเลยนะคะ ไปตำส้มตำ เนี่ย เผ็ดแน่นอน เผ็ดมาก พามาเลาะนะคะ เราเก็บผัก รอบดูผัก พริกนี้ก็กลับมา งามสวยสวน พี่ศิริรัตน์ออร์แกนิกนะคะ จะไปดูกะเพราเนาะ ไปดูกะเพรา จะพอได้ผัดไหมเพื่อนๆในช่วงนี้กะเพรา ทิ้งต้นให้เป็นต้นแก่ อันนี้สาระแหน่นะคะ ทิ้งต้นให้เป็นต้นแก่เพื่อจะเอา เพื่อจะเอาดอก เนี่ยเพื่อจะเอาดอกให้ดอก ให้ดอกมันโรยลงพื้น มันจะได้งอกเป็นเมล็ดพันธุ์งอกออกมานะ ถ้าผัด ผัดนี่ใช้ อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ อร่อยเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นแบบช่อแบบเนี้ย อร่อย หอมอร่อย ถ้าใช้แต่ใบก็อร่อย แต่ว่าถ้าเรา เป็นแบบ ผัดแกงป่าอะไรอย่างเงี้ย ใช้อย่างเงี้ย อร่อย กลิ่นหอมฉุน นะ กลิ่นหอมฉุนดี นี่มายืนใกล้ๆก็ได้กลิ่นแล้วนะคะกะเพราถ้าเราปลูกเองนี่กะเพราจะฉุนนะคะเพื่อนๆ จะฉุนมากเวลาไปผัด กลิ่นจะหอมฉุน นี่เป็นมะเขือเทศ ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆจะติดลูกไหมคะเนี่ย ติดลูกไหม ต้องลุ้นนะคะนี่ เป็น เป็นดอกเนาะ ติดดอกจะติดลูกมันนี่ติดเยอะอยู่แต่ว่ามันจะติดให้หรือเปล่า ทำไมพักนี้ต้นไม้เป็นโรคใบด่างนะเพื่อนเป็นโรคฮิตนิยมหรือเปล่า กระเพราเนี่ยของ สวนพี่ศิริเนี่ยด่างไปหลายต้นเลยนะถอนทิ้งไปเลย ถอนทิ้งไปเลยนะเพื่อน ต้นใบยะนางก็ยังเป็นใบด่างเลยนะเพื่อนๆนะ อืม นี่มะนาว นี่โดนหนอนกิน หนอนตัวเล็กๆนะคะจากผีเสื้อมันก็มาไข่เอาไว้ใช่ไหมคะเพื่อนเราต้องหาดูนะ ตัวเล็กมากพอมันกินอิ่มแล้วคนนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อวบอิ่มเลย ถ้าเรากว่าจะเจอน่ะถ้าตัวใหญ่แล้วเนี่ยแสดงว่าต้นไม้เราหมดแล้วนะเพื่อนๆ กินหมดแล้วคืนเดียวก็หมดแล้วค่ะ นอนกิน นอนกินจน ใบหมดต้นนะเพื่อนๆนะ มะนาวกำลังงาม ต้นนี้น่าจะ ได้กินลูก นี่ กิ่งลำต้นก็แข็งแรง เพื่อนจากช่อง YouTube ให้มา ช่อง สมเกษตรยุคใหม่ พี่สมก็เก่ง ทำ ทำได้หลายอย่าง เพราะเป็นชาวสวนชาวเกษตร ชาวไร่ชาวนา เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาเกษตรยุคใหม่ ตอนปักชำต้นไม้เก่ง ทำสวนเก่ง หาอยู่หากินเก่งค่ะพี่สม ไปหาเห็ด ก็หมาน แต่ตอนนี้เพาะเห็ดเองละ เพาะในสวนเองเลย นี่เป็นผักชี หอมเปรย์นะเพื่อน นี่ งามแล้วค่ะ หอมเปรย์ พี่สิริอย่างงาม งามแล้ว อันนี้น่าจะ รอดและ ได้กิน นะ รอดแล้วก็ได้กิน สี่ห้าต้นนะเพื่อน ตรงนี้อีก นี่ หนีน้องทาก หนีเอาหนีน้องทาก น้องทากกินเรียบ น้องทากกินหมด นี่จะเป็นมุมส่วนครัวของพี่สิรินะคะ ขาดเหลืออะไรเราก็มาเก็บนะ นี่สาระแหน่กำลัง กำลังต่อยอดใหม่ รอบนี้รู้สึก ใบไม่ค่อยสวย ต้องบำรุง ต้องบำรุงใบ ต้องบำรุงใบ ให้ใบงามๆ ใบจะได้ใหญ่ๆ ไม่รู้อะไรมากินเนี่ย ต้นหักไปเลย นี่เพื่อนๆมีหอยเจดีนะ หอยเจดีนี่ นี่ อันนี้ประเภทแบบ กินแล้วใบ ใบหมดนะ ใบหายหมด สะระแหน่เนาะเพื่อนๆ กำลังงาม กำลังงาม ต้นพริกก็ กำลังติดดอกเยอะมาก ติดดอก ออกลูกเยอะนะเพื่อน นี่เป็น เบี้ยกะเพราต้นกล้ากะเพรามาปลูกใหม่ มาลงใหม่ น่าจะติดทุกต้นเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่เป็นดาวเรือง ดาวเรืองก็เหลือจากน้องทากเหมือนกันเพาะเอาไว้ เหลือหนึ่งต้น ผักขมก็ตัดแล้วตัดกินแล้วผักขม